วันนี้กับแม่ตู่ก็จะมาเล่านิทานกัน ณ บึงน้ำใสอันอุดมสมบูรณ์ หนูได้ยินสิ่งที่กบคุยกันก็โกรธจึงประชุมกันเพื่อหาวิธีรับมือฝูงกบนี่ป้องเป้งป้องเป้งตะลงตงติง
I am Uni.
สวัสดีค่ะ วันนี้กับแม่ตู่ก็จะมาเล่านิทานกัน เรื่องกบกับหนู
นี่นะ
ค่ะ
เสียงเตียงานเทเลย
ค่ะ
ว้าว
โอเค อ่ะพี่อันนี้ลองเล่าดิพี่อันนี้อ่านให้ฟังบ้างทีกบกับหนู
หนู
ค่ะ นี่ ณ บึงน้ำใสอันอุดมสมบูรณ์ ฝูงกบและฝูงหนูมาอาศัยอยู่รอบๆบึงอย่างมีความสุข นี่อยู่มาวันหนึ่งกบตัวหนึ่งมีเรื่องทะเลาะกับหนู เลยยุแยงกบตัวอื่นๆให้เกียรติพวกหนู และวางแผนยึดครองบึงมาเป็นของพวกตน หนูได้ยินสิ่งที่กบคุยกันก็โกรธจึงประชุมกันเพื่อหาวิธีรับมือฝูงกบ เมื่อกบกับหนูมาพบกันจึงทะเลาะและต่อสู้ เพื่อขับไล่อีกฝ่ายให้ออกไปจากบึงนี่ป้องเป้งป้องเป้งตะลงตงติง หัวหน้ากบและหัวหน้า หนูต่อสู้กันจนไม่ทันระวังตัว เหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา จึงโฉบทั้งคู่ไปกินเป็นอาหารอย่างง่ายดายโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย กบกับหนูร้อง กบกับหนูร้องเสียงดังเลยช่วยด้วยช่วยด้วยเหยี่ยวตัวใหญ่มากเลยเนี่ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเลาะกันเป็นโอกาสให้ผู้อื่นฉกฉวยเอาประโยชน์ไป เป็นยังไงบ้างยูนี้จากนิทานเรื่องกบกับหนูที่แม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ หนูนี้รู้สึกยังไงบ้างลูกได้อะไรจากเรื่องนี้คะ
กบกับหนู
กบกับหนูมันทำไม
มันร้องแล้วก็
มันทะเลาะกันใช่ไหม
ทะเลาะกัน
โอ้ไม่น่าทะเลาะกันเลยเนาะ
ใช่ต้องอยากกันมันต้องไม่ทะเลาะกัน
ใช่ต้องไม่ทะเลาะกันต้องรักกันนะคะ เราก็จะไม่ทะเลาะกับเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง I am Uni ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย